โลกว่า นี่ครับผมกระดี่ใหญ่ เป็นเหยื่อลูกปลานิลครับปลาหมอคางดำ ถอดหางออกไปแล้วครับผม แล้วผมก็แปลงใส่เบ็ดตัวเดียว ถอดเบ็ดตัวหน้าออกเบ็ดมันชอบเกาะกันครับเลยถอดออกแล้วก็ใส่แค่ตัวเดียวลองดูครับ
คนเช้านี้ก็มาเจอน้าทีอีกแล้วครับผมพามาตกปลากันครับ ครับเราก็ได้ลงเรือกันครับผมไปตกปลาช่อนด้วยกันครับทริปนี้มาด้วยกัน หลายคนเลยครับผมก็นั่งเรือจากท่า หลังวัดแสมดำครับผมลงท่าน้ำตรงนี้ครับ เข้าบ่อปลาของนาแค้วครับผม บ่อพี่แค้วครับผมบ่อพี่แค้ว เราไปตามดูกันครับผมว่าทริปนี้เราจะได้ปลากันบ้างไหมนะครับ น้ำขึ้นเต็มคลองเลยครับผม
ตู่ยาวกว่า ลองถอยเด้อ เราตกบ่อใหญ่กว่าอีกนะ
ขึ้นเลย
ครับตอนนี้เราก็นั่งเรือมาจนถึงบ่อแล้วครับผมเรือไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับ เราก็จะขนของขึ้นเรือกันตรงนี้เลยครับผม
เป็นหมื่นเลยนะพี่กำเลย
เดี๋ยวเราไปตามดูกันที่บ่อครับผมว่าจะมีปลาอะไรเข้ามากินบ้างนะครับ หลักๆก็เน้นมาตีปลาช่อนครับผม ใช้เหยื่อเขียดสดนะครับ ไปส่องเขียดมากับยะครับผม2คน เมื่อคืนครับ ครับก็ได้ช่วยกันลำเลียงสัมภาระขึ้นมานะครับผม ขึ้นมาต่างคนละไม้คนละมือครับช่วยกันเนาะ มาก็มีน้ำครับผมน้ำส่วนมากเน้นน้ำก่อนเลยครับผมน้ำ ของกินค่อยว่ากันทีหลังเน้นน้ำก่อน โอเคครับไปลุยกันเลยครับ
สุดเลยอะข้างในนะ
หลังจากขึ้นของกันเสร็จครับเรือก็ได้ลาเรากลับไปนะครับผม ส่วนเรื่อง บ่อนั้น เวลาเลิกตอนเย็นครับเรือลำนี้ก็จะกลับมารับเรากลับบ้านอีกรอบหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ใช้คันเบ็ด3คันนะครับเป็นเวท 87 74 แล้วก็4-10 ครับผม
ไหวอยู่ใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรตกค้างนะ
ไหนบ้างเอาไป แผ่นนะ
ถึงบ่อ
ครับมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมตีเลยแล้วกันครับผม เช้าๆนี้ต้องตีไวไว้ก่อนครับ เพราะว่าสายๆเดี๋ยวแดดร้อนครับต้องไปนั่งหลบแดดจะไม่ได้ตีกันครับ ครับตัวนี้กัดเขียดสดครับผมเวลาตีก็กระดกเขียดขึ้นมาเรื่อยๆครับผมกระโดดครับผมลักษณะเขียดจะกระโดดกระโดดมาใต้น้ำครับ
ตัวใหญ่นะยะ
จังหวะนี้ปลากัดครับผมจังหวะกล้องมันตัดพอดีครับผมเลยไม่ได้เห็นตอนมันกินครับผมเห็นอีกทีนึงคือตอนที่แบบปลาติดแล้วฮะตอนปั่นแล้วครับ
ตัวใหญ่ เขียด
มันลุ้นด้วยกันนะผมจะขึ้นไว้ตัวนี้
ขึ้นยังไงก่อน วัดดวงครับผม โลกว่า โลครึ่งน่าจะได้